ทางสายเข้าสู่พระนิพพาน โดย พระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ตอนที่ 4 อารมณ์ของพระโสดาบันและพระสกิทาคามีมรรค การทรงจิตในด้านหิริและโอตตัปปะ ต่อนนี้ไปขอให้ตั้งใจศึกษาข้อวัตรปฏิบัติ ในตอนก่อนได้พูดถึงจริยาของการปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน แต่ในตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นของพระโสดาบันขั้นสัตตขัตตุงมากกว่า ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเราใช้การพิจารณา อันดับแรก พิจารณาถึงความตายเป็นอารมณ์ การนึกถึงความตายนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องถือว่าเป็นจุดสำคัญที่เราจะต้องคิดเป็นปกติ ถ้าลงได้คิดถึงความตายแล้ว คนมันก็เลวได้ยาก ที่เลวๆนั่นน่ะโดยมากไม่ได้นึกถึงความตาย จึงได้ทำความชั่วกันได้ทุกอย่าง ขาดหิริและโอตตัปปะ หิริ ได้แก่ความละอายแก่ความชั่ว โอตตัปปะ ความเกรงกลัวผลของความชั่ว จะทำความเร่าร้อนให้เกิด ที่เลวกันมาได้ก็เพราะอาศัยคุณธรรมทั้งสองประการนี้ไม่มีในจิต คนเราถ้าขาดหิริและโอตตัปปะ ก็เป็นอันว่าไม่ใช่มนุษย์ เพราะว่ามนุษย์ แปลว่ามีใจสูง ยิ่งเป็นพระภิกษุสามเณรด้วยแล้ว ก็เลวมากเต็มที ฉะนั้น คำสอนแต่ละคราว ทั้งตอนเย็น ตอนเช้า ตอนกลางคืน ตอนดึกก็ตาม มักจะเตือนกันอยู่เสมอว่า ให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ จะได้ประกอบความดี องค์สมเด็จพระชินสีห์เองก็ได้ทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่า อนันทะ ดูก่อนอานนท์ เราเองนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่คนดีอย่างพระพุทธเจ้า เป็นจอมอัจฉริยะ หรือว่าเป็นจอมของสมณะทั้งหมด พระองค์ก็ยังกำหนดจิตจับความตายเป็นอารมณ์ ไม่มีความประมาทในชีวิต เพราะอะไร ก็เพราะว่า คนถ้านึกถึงความตาย ก็ต้องมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะอยู่ ก็อยู่อย่างคนดี ถ้าตายเป็นผี เราก็จะเป็นผีดี ถ้าไม่นึกถึงความตาย มันก็ขาดหิริและโอตตัปปะ ถ้าอยู่อย่างคนก็เป็นคนเลว ถ้าตายเป็นผี มันก็เป็นผีเลว คือเป็นผีในนรก เป็นผีประเภทเปรต เป็นผีประเภทอสุรกาย เป็นผีประเภทสัตว์เดรัจฉาน นี่ผลร้ายสำหรับคนที่ไม่นึกถึงความตาย และขาดหิริและโอตตัปปะ ฉะนั้น ขอท่านทั้งหลาย เมื่อจะสร้างความดี ก็จงทรงจิตไว้ในด้านหิริและโอตตัปปะ ควบกับความรู้สึกตัวว่าเราจะต้องตาย ความจริง ความตายนี่มีสองอย่าง ตายประเภทสิ้นลมปราณ นั่นอย่างหนึ่ง ตายประเภทที่มีลมปราณนั่นอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น พระนางสามาวดีกับหญิง500ถูกนางมาคันธิยาอิจฉาริษยา ในที่สุด ถึงกับจ้างให้น้าชายหรืออา เข้าไปเผาปราสาทนางกับหญิง500ให้ตายพร้อมกัน แต่หญิงทั้ง500นั่นมีความไม่ประมาทในชีวิต เพราะอารมณ์จิตเป็นพระโสดาบันอยู่แล้ว จึงได้แนะนำกันว่า พวกเราทั้งหลายจงอย่าโกรธในพระนางมาคันธิยา พราหมณ์ผู้เผาปราสาท จงมีจิตคิดให้อภัยแก่คนทั้งสอง เร่งรัดรวบรวมกำลังใจสร้างความดีให้สูงยิ่งขึ้นไป ในขณะที่ไฟใกล้เข้ามาจวนจะเผาเข้ามาถึงกาย ก็ปรากฏว่าบางคนได้เป็นพระสกิทาคามี บางคนบรรลุถึงพระอนาคามี ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะรู้ว่าความตายจะเข้ามาถึงในเดี๋ยวนี้ ท่านทั้งหมดทั้ง500คน ไม่มีความประมาทในชีวิต รวบรวมกำลังจิต ปลงขันธ์ห้า ว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ นี้มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ในที่สุด มันจะต้องตายแล้ว ตายดีตายชั่ว มันก็ตาย การตายแบบนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ เพราะพระสงฆ์ไปรายงานให้ฟังว่า หญิง500มีพระนางสามาวดีเป็นประธาน ต้องถูกไฟเผาตาย องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หญิง500ที่ถึงว่าจะตายแล้ว ก็เหมือนกับคนที่ไม่ตาย เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ เขาก็สร้างแต่ความดี เมื่อตายไปแล้วก็เป็นผีดี คือเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูง เป็นพระสกิทาคามีบ้าง เป็นพระอนาคามีบ้าง เป็นอันว่าท่านที่เป็นสกิทาคามี เรื่องอบายภูมิไม่ต้องพูดกัน ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวก็ไปนิพพาน ท่านที่เป็นอนาคามี ตายไปเป็นเทวดาแล้ว นิพพานบนนั้น องค์สมเด็จพระภควันต์กล่าวว่า เขาผู้นั้นยังไม่ตาย คือว่าไม่ตายจากความดี มีความดีก้าวขึ้นสูงกว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ปกติ สำหรับพระนางมาคันธิยา ก็ถูกพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ สั่งประหารชีวิต พร้อมด้วยพวกพระญาติ ในฐานะที่เป็นจอมอิจฉาริษยาคนอื่น คืออิจฉาริษยาพระนางสามาวดี พร้อมด้วยหญิง500ที่เป็นบริวาร จนกระทั่งถึงความตาย ในที่สุดพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอก็สั่งให้จับพระนางมาคันธิยากับบรรดาญาติทั้งหลาย โดยเฉพาะญาติทั้งหลายเหล่านั้นให้ขุดหลุมฝังลงไปครึ่งตัว แล้วเอาฟางมาสุมให้เลยหัว สั่งเอาไฟจุด แล้วใช้ช้างเทียมไถเหล็ก เดินไถพวกนั้นขาดกลางตัว สำหรับตัวนางมาคันธิยา จอมอิจฉาริษยาเป็นหัวหน้าคนในด้านทำลายความดีของบุคคลอื่น พระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ พระบาทเท้าเธอให้จับผูกมือสองมือ แขวนเท้าหวิดๆกับพื้น ให้เอาผ้าม้วนๆยัดใส่ปาก แล้วเชือดเนื้อทีละชิ้น เอามาทอดน้ำมัน ทอดสุกแล้วบังคับให้นางมาคันธิยากินจนกว่าจะตาย การตายแบบนี้ องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่า นางมาคันธิยาในสมัยที่ยังไม่ตายก็เหมือนกับบุคคลที่ตายแล้ว คือมีแต่ความชั่ว ไม่มีความดี ตายจากความเป็นสุข มีแต่ความเร่าร้อน การที่จะบำเพ็ญตนให้เป็นพระโสดาบัน เราต้องนึกถึงความตายเป็นปกติ ถ้าพวกเราเป็นพระโสดาบันไม่ได้ ก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าเสียดาย อยู่ในสถานที่เช่นนี้ รับฟังธรรมะทุกวัน วันละหลายเวลา ยังจะคบกับความชั่ว คือขาดหิริและโอตตัปปะ เข้ามาเป็นประจำ ตามที่เคยปฏิบัติกันมาในกาลก่อน ก็รู้สึกว่าจะเลวเกินไป สำหรับการเกิดเป็นคน ไม่สมควรจะเอาภาคของมนุษย์เข้ามาสวมกาย เอาใจเข้ามาสิงในภาคของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรก็จะเลวมากที่สุด เพราะว่าภิกษุสามเณรจะต้องมีอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา ฉะนั้น จงพยายามรวบรวมกำลังใจให้ทรงไว้เฉพาะความดี อย่าปล่อยให้ความเลวมันหลั่งไหลเข้ามาสู่ใจอีก เพราะความเลวไม่ให้ผลความสุขแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติ มีอย่างเดียวคือความทุกข์ ความเร่าร้อน เช่นเดียวกับนางมาคันธิยา จงอย่านึกว่าจะมีใครเขาปราณี ในฐานะที่เราเป็นคนเลว มันหาไม่ได้ โลกนี้ทั้งโลก ไม่มีใครเขาเมตตาปราณีคนเลว ทีนี้การลงโทษ เราก็จงอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะมาลงโทษเรา ก่อนที่คนอื่นจะลงโทษ กรรมที่เราทำความชั่ว มันก็ทำความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นแก่เรา ใครเขาพูดความชั่วคราวใด เราก็สะดุ้ง เพราะเรามันเลว พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตนาโจยัน ตานัง จงเตือนตนไว้เสมอ และจงโจทตน กล่าวโทษตนไว้เป็นปกติ หาความชั่วของตัว อย่าไปหาความชั่วของบุคคลอื่น ถ้าเลวมากเท่าไหร่ เราก็เพ่งความเลวของบุคคลอื่นมากเท่านั้น ถ้าเราดีมากเท่าไหร่ เราก็ไม่มองเห็นความเลวของบุคคลอื่น เพราะยอมรับนับถือกฎของกรรม ที่เรายังไม่ไปแส่หาความเลวของบุคคลอื่น เสียดสีเขาบ้าง พูดกระทบกระเทียบเขาบ้าง ทำลายความสุขใจเขาบ้าง นั่นแสดงว่าเรามันเลวที่สุดของความเลว คือความเลวมันไม่ได้ขังอยู่เฉพาะในใจ มันไหลออกมาทางกาย ไหลออกมาทางวาจา เพราะมันล้น เลวจนล้น นี่ขอทุกท่านจงจำไว้ อย่าไปมองดูความเลวของคนอื่น มองดูความเลวของตน ไม่ต้องไปปรับปรุงบุคคลอื่น ปรับปรุงเราเองให้มันดีที่สุด ทีนี้ จิตที่มันจะดีมันดีตรงไหน ก็ดีตรงที่ว่า นึกถึงความตาย มีหิริและโอตตัปปะ อายความชั่ว เกรงกลัวความชั่ว ความชั่วมันมีอะไรบ้าง เราก็รู้กันอยู่แล้ว เราต้องเป็นผู้มีศีล ถ้าทำลายความสุขของบุคคลอื่น จะชื่อว่าเราเป็นผู้มีศีลได้อย่างไร ทำลายความดีของบุคคลอื่น เราจะเป็นผู้มีศีลได้อย่างไร จิตของเรานอกจากจะทำอธิศีลสิกขาแล้ว เราต้องเป็นอธิจิตสิกขา อธิจิตสิกขา คือ ทรงจิตให้อยู่ในด้านของความดี เรียกว่าฌานสมาบัติ ฌานสมาบัติ นี่แปลว่า นึกถึงความดีอยู่ตลอดเวลา มีพรหมวิหารสี่ เป็นเครื่องประจำใจ ถ้าเราอายความชั่ว เกรงกลัวผลของความชั่ว ก็ต้องใช้พรหมวิหารสี่ เข้ามาประคับประคองอารมณ์ของจิต เมื่อพรหมวิหารสี่ คือ เมตตา ในคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหมด กรุณา มีความสงสารปรารถนาเกื้อกูลจะให้มีความสุข มุทิตา มีจิตใจอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาบุคคลอื่น เมื่อเห็นบุคคลอื่นได้ดี ก็พลอยยินดีด้วย อุเบกขา วางเฉยในเมื่อกฎของกรรม หรือกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเกิดขึ้น มันสุดวิสัยที่จะพึงระงับได้ เราก็วางเฉยไม่ดิ้นรน คือไม่ซ้ำเติมเมื่อบุคคลอื่นได้รับความทุกข์ นี่ถ้าอาการทั้งสี่อย่างมีอยู่ในใจของเรา ความชั่วมันเกิดขึ้นไม่ได้ ที่เราต้องชั่วกันเพราะว่าขาดหิริและโอตตัปปะ ขาดนึกถึงความตาย ขาดพรหมวิหารสี่ ถ้าขาดสิ่งทั้งสามประการนี้ ศีลของเรามันก็ไม่มี จะทรงเพศเป็นเณร จะทรงเพศเป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็สักแต่ว่าพึงมีเพียงเพศเท่านั้น อย่างนี้พระพุทธเจ้าถือว่าเถร เถรแปลว่าหัวขโมย คือขโมยเพศของสมณะมาใช้ แต่น้ำใจจริงๆ นั้นเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะสัตว์เขาถือว่าเป็นสัตว์อยู่แล้ว มันจะรบกวนกัน เขาก็เป็นสัตว์อยู่ในอบายภูมิ แต่คนเรามีน้ำใจคล้ายสัตว์ ไม่ยอมรับนับถือความดีซึ่งกันและกัน มันก็เลวกว่าสัตว์ นี่ต้องประณามตนอย่างนี้ การประณามตนต้องประณามให้หนัก อย่าประณามเบาๆ อย่ามองในด้านของความดี ถ้าจิตของเราทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่แล้ว มีอะไรบ้างที่มันจะเกิดขึ้น นั่นก็คือ ศีลบริสุทธิ์ ไม่ต้องระมัดระวังศีล ความเป็นผู้มีเหตุมีผล มีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพล ก็มีพร้อมบริบูรณ์ เพราะอะไร เพราะคนที่ทรงศีลบริสุทธิ์ก็แสดงว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรม มีความเคารพในพระสงฆ์ เพราะว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทรงแนะนำให้จิตอยู่ในขอบเขตนี้ เรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์เป็นต้น เราจึงมีศีลบริสุทธิ์ เราจึงรู้จักอายความชั่ว เกรงกลัวความชั่ว จึงได้มีการประกอบความดี คือจิตทรงพรหมวิหารสี่ มีหิริและโอตตัปปะ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเยือกเย็น มีแต่ความสุข เราก็เป็นสุข บุคคลอื่นก็เป็นสุข เพราะกายไม่เสีย ปากไม่เสีย ทั้งนี้เพราะว่าใจไม่เสีย ถ้ากายเสียปากเสีย ก็แสดงว่าใจมันเสีย เสียมากจนล้นออกมาถึงกาย ถึงวาจา นี่เป็นอันว่าถ้าทรงคุณธรรมอย่างนี้ได้ ความเป็นพระโสดาบันก็ย่อมปรากฏ ทีนี้สำหรับวันนี้ขอดูเวลาก่อน พอจะมีเวลาพูดไหม ขอพูดต่อไปว่าเราพูดกันมาถึงด้านพระโสดาบันว่า ประกอบไปด้วยองค์ 4 ประการคือ 1. มีความเคารพในพระพุทธเจ้า 2. มีความเคารพในพระธรรม 3. มีความเคารพในพระสงฆ์ และ 4. มีศีลบริสุทธิ์ นี่เป็นองค์ของพระโสดาบัน แต่องค์ทั้งหลายอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาได้ ก็เพราะอาศัยมรณานุสติกรรมฐานเป็นเบื้องต้น ที่เราคิดว่าจะต้องตาย จงอย่าคิดว่าอีก2 วันตาย 3 วันตาย จงคิดไว้เสมอว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้ และตายก็จงตายดี ตายอย่างพระนางสามาวดีพร้อมด้วยหญิง500 อย่าเป็นคนมีลมปราณแต่ว่ายืนตายจากความดี อย่างเหล่าของนางมาคันธิยา ทีนี้สำหรับอนุสติที่จะพึงปฏิบัติในความเป็นพระโสดาบันก็คือ 1. มรณานุสติกรรมฐาน นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ 2. พุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ 3. ธัมมานุสติกรรมฐาน นึกถึงความดีของพระธรรมเป็นอารมณ์ 4. สังฆานุสติกรรมฐาน นึกถึงความดีของพระสงฆ์เป็นอารมณ์ 5. ศีลานุสติกรรมฐาน นึกถึงความดีของศีลเป็นอารมณ์ 6. พรหมวิหาร 4 อย่างนี้ไม่เรียกว่าอนุสติ ใคร่ครวญในพรหมวิหาร 4 จัดเป็นกรรมฐานกองหนึ่งเป็นอารมณ์ 7. อุปมานุสติ นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนา ให้ใช้จิตควบคุมอยู่ตลอดวัน ทั้งเวลาลืมตาและหลับตา นี่นักปฏิบัติที่ดีเขาใช้แบบนี้ ไม่ใช่ว่าหลับตา ทำท่าจะเป็นคนดี แต่พอลืมตาขึ้นมาแล้วความอัปรีย์มันก็เกิดแก่จิต อิจฉาริษยาบุคคลอื่น กลั่นแกล้งบุคคลอื่น คิดประทุษร้ายบุคคลอื่น เป็นต้น อย่างนี้มันใช้อะไรไม่ได้ ตายแล้วไปสู่อบายภูมิ อย่าว่าแต่เป็นพระโสดาบันเลย กลับมาเป็นคนมันยังเป็นไม่ได้ เข้าใจจิตตามนี้ ทีนี้พูดกันไปแล้วในด้านของพระโสดาบัน ขอต่อไปอีกนิดนึง ถึง อารมณ์ของพระสกิทาคามี สำหรับพระสกิทาคามีน่ะ ทำให้จิตละเอียดลงไปกว่านั้น คือ ระงับโลภะ ความโลภ ระงับโทสะ ความโกรธ ระงับโมหะ ความหลง ให้เบาบางลง ยังไม่หมด คือ ความโลภยังมีอยู่ แต่ว่าเพลาลงไป ความโกรธยังมีอยู่ ยับยั้งไว้ได้เร็ว ความหลงยังมีอยู่ มีอาการเพลาตัว เป็นอันว่าทั้งความโลภ ความโกรธ ความหลง มันบาง บางกว่าพระโสดาบัน ท่านจึงเรียกว่าสกิทาคามี สำหรับสังโยชน์ก็มีความประพฤติเหมือนกัน แต่จิตละเอียดกว่า ทีนี้ ถ้าหากว่าเราจะระงับความโลภ ความโกรธ ความหลง ได้ทีละตัวมันก็ลำบาก เราก็มายืนจุดศูนย์กลาง คือ ทรงพรหมวิหารสี่ เคร่งครัด มีความมั่นคงในพรหมวิหารสี่มากขึ้น มีหิริและโอตตัปปะมากขึ้น นึกถึงความตายเห็นชัด มีอารมณ์ทรงตัวมากขึ้น ทีนี้เมื่อเรามีพรหมวิหารสี่ มีหิริและโอตตัปปะ นึกถึงความตาย ใจมันก็เลิกโลภ เลิกโลภตรงไหน เพราะมันจะตาย รู้ ทำกันตะเกียกตะกายเหมือนกับว่าเกินพอดี ถ้าหากว่าหาอาหารหรือหาทรัพย์สินมาด้วยสัมมาอาชีวะ ไม่จัดว่าเป็นความโลภ ต้องเอาอาการเกินพอดีที่สำคัญ คืออยากจะได้ของบุคคลอื่น แม้ไม่ทำแต่ใจมันก็อยาก อยากจะโกงเขา อยากจะข่มเหงเขา อยากจะอิจฉาริษยาเขา อยากทุกอย่างซึ่งเป็นด้านของความเลว อันนี้ไอ้ตัวอยากตัวนี้เราตัด งดมันเสียได้ด้วยอำนาจของพรหมวิหารสี่ หิริและโอตตัปปะ และมรณานุสติกรรมฐาน เอาอารมณ์สามประการเข้าควบคุม คิดว่าอยากจะได้ของเขาไปทำไม ได้มาแล้วมันก็ตาย ไม่ได้มันก็ตาย มีเท่านี้ก็พอกิน หากินแบบนี้มีได้เท่าไหร่พอใช้พอกิน หากินให้มันรวยกว่านี้ หากินด้วยความสุจริต ไม่มีโทษ เพราะยังเป็นสกิทาคามี และอารมณ์อีกอันหนึ่งสำหรับพระสกิทาคามี ที่มีความสำคัญก็คืออภัยทาน ให้อภัยแก่ผู้ผิด เราเองก็พยายามไม่ทำผิดอยู่เสมอ ทรงอารมณ์ปกติในมรณานุสติกรรมฐานเคร่งครัด เคารพในคุณพระรัตนตรัยเคร่งครัด มีหิริและโอตตัปปะเคร่งครัด มีศีลเคร่งครัด มีพรหมวิหารสี่แข็งกร้าวในจิต ไม่ยอมให้จิตตกอยู่ในอำนาจของความเลว นึกถึงการให้ทาน การบริจาคอยู่ตลอดเวลา ตั้งหน้าปรารถนาจะสงเคราะห์คนอื่นให้มีความสุข มีอุปนานุสติ การนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีจิตใจรักพระนิพพานอย่างยิ่ง เพียงเท่านี้จิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ชายหญิง ภิกษุและสามเณร ถ้าทรงอารมณ์จิตได้อย่างนี้จริงๆ ท่านก็เป็นสกิทาคามี ซึ่งมันเป็นของไม่ยาก ที่ยากก็เพราะว่าเราอยากเลว ถ้าคนอยากดี พระโสดาบันกับพระสกิทาคามี ไม่มีอะไรยาก สวัสดี